มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาหลกกล้าซอยกัน มื้อนี้มาหลกกล้าไปดำนา
เนี่ย เบิ่งลักษณะข้าราชการเก่งนะ
โอ้ สวยมาก สวยมาก
ถิ่มลงไฮ่นาเลยครับ
ต้นกล้ากะหลกง่ายง่าย หญ้ากะบ่มี ถอนต้นกล้าไปนำ คุยกันไปนำ เป็นบรรยากาศบ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง ซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือจ้า
เออ
หลกกล้าได้พอเป็นกำใหญ่จักหน่อย เฮาก็เอาตอกมามัดต้นกล้าไว้จ้า นี่ล่ะเป็นวิถีชีวิตของคนชนบท เกษตรกรชาวนาของเฮาก็แบบนี้ล่ะค่ะ
เตี้ย
ต้นกล้าที่เฮามาหลกหรือมาถอนต้นกล้านี่ก็เป็นต้นกล้าข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง
ตำบักหุ่งเป็นหลัก
เพราะว่าคนอีสานบ้านเฮาก็ขาดบ่ได้เนาะค่ะ ต้องกินข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก
ลูกสาวไปเฮ็ดงานอยู่
ปลูกข้าวเหนียวเป็นส่วนใหญ่ ข้าวเจ้านำแน่ก็เอาไว้ขาย
โอ้ อยู่ปราจีน
ต้นกล้าที่เฮาไปถอนมาก็เอามาดำ ปักดำไว้ตรงที่ข้าวมันบ่เกิดนี่ล่ะจ้า มารอชมว่าข้าวเฮาสิงามเป็นเม็ดเป็นรวงสวยงามบ่น้อพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมค่ะ